สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ อาการเป็นไงครับน้องแพรว สวัสดีตอนตีสามครึ่งนะครับ นะเรามาขายของราคาวันนี้ก็ทยอยมัดออกมาไม่รีบครับ เพราะยัง ลูกค้ายังไม่มาเยอะ เดี๋ยวมาเรื่อยๆเราก็จะมัดปุ๊บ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 ทีเดียว บางทีก็ไม่ต้องมัดเลยลูกค้าก็จะมาหยิบปุ๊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 บ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศ นะครับ ข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม ต้มเส้นเพิ่งมา ข้าวต้มร้อนๆทุกคน ใส่น้ำซุปลงไปแล้ว พิเศษทุกคนตูนสั่งพิเศษไก่ เพิ่งมาเลยครับ นี่ นี่ ของอร่อยของอร่อย ไก่หรือหมูนะครับ เออหมูทุกคนไม่ใช่ไก่ได้หมู <laughs> เต็มเจียวหอมๆทุกคน เสร็จแล้วครับ ทอย ข้าวต้มต้องใส่พริกไทยด้วยถึงจะแซ่บ ตอนเช้าไม่กินเผ็ดครับแค่นี้พอ อืม น้อย ชิม อ่าค่ะทุกคนสวัสดีครับ โซย อืม ข้าวต้มหมูทุกคนไม่ได้ข้าวต้มไก่เลย ที่รักกินไหมคะ น้องแพรยังไม่กิน ร้อนๆเลย แต่มันไม่หนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นๆเฉยๆตอนกลางคืนอะ กลางวันเป็นหน้าร้อนแล้ว
วันนี้วันอะไร
พุธ
พุธจะเงียบ
ใช่
ตอนเย็นสัก
อืมอร่อย หมูยอด้วยนะ มีหมูยอด้วย อืม อร่อยอร่อย ต้องค่อยๆกินทุกคน สำสำลักมันจะแบบ แล้วซอยจุซอยจุ
จ้าช่วยหน่อยช่วยหน่อย เป็นตลาดเดี๋ยวจะให้
ตับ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 
เดี๋ยวจะให้พี่ไปส่งเอาไหม ไม่มีเอ็น
นี่ค่ะอันนี้ขายดีขายดีทุกคน ขูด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 
ไม่เอาหนัง
ขนมเรา ลูกค้าก็จะมาเช้าเกือบเช้าเช้าหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนยายเทียน
แห้งหวาน ยายสิ ทำไมได้กางเกงสวยแท้ มีเพื่อนด้วย ทำไมงามแต่กางเกง ข้าวหัวงอก
ข้าวหัวงอกครับ
ข้าวหัวงอก
ขูดแบบสดๆทุกคน
ระวังเรื่องกลับไปบ้านจะออกไปโทรศัพท์ด้วย หัวเราะไปเด้อ
เดี๋ยวจะทำออเดอร์ไม่ทันนะ
อืม
เนาะ
ครับ พูดไว้เลย
อืม
เวลาแม่ค้ามาเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บครับรีบ นี่ครับ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
อืมขายดี มือระวิงเลยครับ
คนว่าแล้วว่าเธอกลับบ้านเธอยังไม่กลับเลย
ยังเดี๋ยวอย่าพูดเรื่องหวยครับปวดหัวไปเกงขึ้นเลยครับ
ทำไมมันถูก
มันเจ็บใจ
เจออยู่ถุงยูทูบก็ชอบไม่อยากขึ้นมา ที่ก็ชอบ
นี่ลาบปลาตองทุกคนแบบสุกแล้วก็แบบดิบ
ใช่ค่ะ
นี่แบบดิบครับ
ดีครับ
อันนี้แบบสุก แต่ส่วนมากดิบอาจจะอร่อยกว่าสุกใช่ไหมครับ
โอ้ยกินนะคะทิมลงทั้งโต๊ะ
อืม ผักต่างๆของเรา โอ้ตอนเช้าของกินก็เยอะทุกคน นี่ นี่ครับเนื้อโคขุนแดดเดียวของเราก็ยังรับออเดอร์อยู่นะครับ ยังรับออเดอร์อยู่แต่วันนี้นึกไงไม่รู้ลงมาขายตอนเนี้ย นอนไม่หลับเลยทำมาขายเลยครับ รับออเดอร์อยู่นะครับหลายคนก็ยังไม่คิดว่าไอ้นี่ เปิดแฟลชหน่อยมันมืด เนื้อโคขุนแดดเดียวนะครับหมูแดดเดียวทักมาเลยครับศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สอง หก สอง หกหรือ add ไลน์มาได้ตามเบอร์ที่ตูนบอกเลยนะครับตูนรับออเดอร์เองนะครับผมทักมาเลย กินแล้วจะติดใจ พูดเลยนะครับสวัสดีครับ ตูนจะตูนจะสวัสดีไปไหนวะตูนจะสวัสดีไปไหน
มีแม่ค้าเอาประจำ
<laughs> ยังไม่ได้จบคลิปนู่นอ่ะ ไอเตี้ยไปไหนแล้วพี่
สงสัยมันยังไม่เดินมามันจะอยู่ทางโน้น
อืมลุงโจทย์ตูน โอ้เขาลุมอะไรกันนะทุกคน อ๋อลุมปลา
ก็เป็นโลขายให้ได้มีโลเท่าไรโล
ปลาขายดีมาก
ปลาให้เฮาก่อนนะเฮา
อย่าโดนลุมอย่างนี้มั่งจัง
ให้ลุงข้ามก่อนแล้วถึง
นี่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  สวัสดีครับ จ้า ขายไม่ทันแล้ว อาหารอีสานบ้านเราครับ
สารบ้านเรา
โอ้นี่มีผู้ช่วย
ที่เรารับย้ายไปที่เรารู้
แม่แดง Good morning ครับ
ครับ Good morning ค่ะ
<laughs>
ลงมาขายของเราวัน เออพี่ถ่ายลง
เออ
ค่ะ
<laughs>
ต้มแซ่บนะคะ
ต้มแซ่บแซ่บแซ่บเครื่องในครับ
คุณค่ะ
วันนี้ย่างไม่ทันครับทุกวันขายดีมาก
ดีดี
ขายดีสุดๆจริงๆขายครับเดินล้อถ่ายคลิปให้
ไม่ได้ขายของบ่
เอฟ ซี ดูมั่งบรรยากาศตลาดบ้านเรา ยามตีสามครึ่ง
ยาไหม
แหม นี่ครับเนี่ย โอ้ขายดีขายดีทุกคนหมูปิ้ง แต่ว่าย่างส่งแม่ค้าด้วยครับทุกคน
ส่งแม่ค้าเลย
ส่งแม่ค้าส่งแม่ค้าราคาส่ง
จ้าพอดีบนตรง
โอ้ยส้มผักเสี้ยนบ้านเราตอนนี้เริ่มมาแรงครับส้มผักเสี้ยนตอนนี้ฮะ เริ่มเยอะขึ้น โอ้ยยายใจเย็นๆครับเออนึกถึงหน้าคนที่เราเกลียดไว้มันจะมีแรง <laughs> สับสับสับ ขนมครับพริกป่น เห็ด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  เห็ดเห็ดเห็ด เห็ด พาเดินดูตลาดครับวันนี้เงียบๆทุกคน พาเดินดูตลาดเหมือนฝนจะตกเหมือนโดนน้ำอะไรสักอย่าง โอ้ย่างย่างครับเร็วๆครับย่างครับย่างเร็วๆฝนตก
ยังมาแต่เช้า
<laughs> ขายของ นี่ฮะ กินได้เลยทุกคนนี่
ย่างหมูย่างหมูย่าง
ย่างซี่โครง
อ่า
ย่างหมู หรือว่ามันน้ำค้างมันลงหรือฝนมันจะตก
ฝนมันตก
เนาะ
อืมเจ้าข่าวอยู่
เพิ่งตกเด้อขายของขายเครื่องก่อน อ่า
ขายดี
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ขายของอ่ะมันก็จะเป็นแบบอะไรที่แบบนอนหลับสบาย เราขายของก็ไม่อยากให้ฝนตก อืม นี่ครับผักเผือก คุณยายก็ขายเช้าขายเย็นเวลาไหนนอนเนาะ
ขายเช้าขายเย็น เวลานั่งหลับ
เวลา <laughs> เวลานั่งหลับ
ไล่สด ไล่สดผักเหี่ยวให้หน่อย
เหี่ยว นี่ครับบรรยากาศ ขาย ผักบุ้งเยอะเลยตอนนี้ ฝนมันตกนะนี่ ฝนไม่กลัว <laughs>
ตูนถ่ายอะไร
จ้ะ ถ่ายคลิปครับ ให้มันตกบ้างเหรอขายของก่อนค่อยตก สายๆค่อยตก <laughs> นี่ฮะ ผักเยอะจะว่าไปนะตุนจะบอกว่าผักที่ดงมะไฟอ่ะ ถูก ต้องรู้สึกตุนนะผักที่ไหนจูนเจอผักที่เนี่ย ถูกถูกทุกคนถูกก็ถูกจะถูกก็ถูกนะครับ ว่าจะแพงก็แพงเป็นบางอย่าง ถูกอย่างแพงอย่างเนาะ นะคะ ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างถูกเผา ซื้อวัตถุดิบทุกคน กลับไปอาบน้ำมาทุกคน อ่าเท่ไหมเท่ไหมอุ้ยเสื้อเรือแป้ง เฮ้ยอากาศเย็นเย็นเย็น ตอนนี้ก็จะหกโมงเช้าแล้วครับ ขายดีขายดี เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ดู มาตั้งแต่ตีสาม ห้าบาทสิบบาทก็ขายทุกคน เราก็มีกำลังใจเห็นไหม เห็นไหม นี่ ขายของครับ นี่ กินอะไรครับ อร่อยไหมครับ <laughs>
มาพี่ไหมมาใหม่ผ้าใหม่ไหม
อ่าถ้าถ่ายคลิป อ่ะเก๊กหน่อยเก๊กหน่อย
เจ้านั้นนะ
ครับกินประจำเลยนี่
ไปถ่ายเจ้านั้นด้วยนะเจ้าของอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้อะไรน้องชาย
แพ็คไปแพ็คของครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ครับนี่ครับมะม่วงอ่ะ
ร่ำรวยมีสุขครับมะม่วง ลูกเนื้ออย่างเงี้ยเปรี้ยว
เฮ้ยเข็ดฟันอ่ะ เห็นแล้วก็เข็ดฟันนะกินอ่ะ
ทำกะปิขึ้นมาอร่อยมาก สิบบาทครับไม่ได้แพงครับ
นะครับขายของครับบรรยากาศไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ตูนด้วยฝากย้อนดูคลิปนี้นะครับ YouTube ไม่ค่อยแจ้งเตือน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ